แม่
ว่าไง
เมื่อกี้หนูไปเจออาไก่มา
แล้ว
อาไก่เขาว่าเหมือนคนข้างทางเลยแม่ ตอนเนี้ยไม่ได้รวยเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะแม่ หนูว่านะ แม่เลิกเล่นพนันเถอะ
โอ้ยอองตอง ดวงใครดวงมันเข้าใจเปล่า ดวงแม่ก็ดวงแม่ ดวงอาไก่ก็ดวงอาไก่ มันคนละคนกัน
เอาแม่แม่ก็ดูดิตอนเนี้ย
ไร้สาระไร้สาระ
แม่รวยเหมือน
ไป จะไปทำอะไรก็ทำไป
ก็ได้
เพียง งอกเป็นล้านนะเจ้าค่ะ คุณท่าน เอ้ย เข้ามาทำไมเนี่ย
ไม่เจ๊น้ำให้มาตาม
เข้ามาทำไม จะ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 น้ำให้มาตามอะไรอ่ะ
เอาเงินมา
เงินฉัน
เงินเจ๊น้ำ
ไม่ใช่เงินเจ๊นะเอาเงินฉันมา
เงินเจ๊น้ำ
เอ้ยเอาเงินฉันมา
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
เอาเงินฉันมา เอาเงินฉันมา อะไรเนี่ยเอาเงินฉันมาเดี๋ยวนี้เลยอองตัง
ค่ะ
อองตัง
ค่ะอะไรแม่
อยู่บ้านนะลูก
แล้วแม่จะไปไหน
เดี๋ยวแม่มาสองวันไม่ต้องถาม อยู่บ้านนั่นแหละสองวันเดี๋ยวมา
ค่ะ ตุ๊กตามือสองค่ะ มาซื้อได้นะคะ นี่นะคะ ตุ๊กตามือสองค่ะ ตุ๊กตามือสองค่ะ ตุ๊กตาน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ ตุ๊กตาค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ ตัวไหนดีคะ
เอาตัวนี้ตัวละเท่าไหร่เหรอคะ
อ๋อ ตัวนี้ตัวละห้าสิบค่ะ
งั้นเอาสามตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อืมเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ถือไหวไหมคะ
ไหวค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
โห เหลือแค่ตัวเล็กแล้ว ตุ๊กตาค่ะ
เอ้ยตุ๊กตาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอ้ยตัวพวกนี้กี่บาทเหรอคะ
อ๋อสองตัวนี้ตัวละยี่สิบห้าค่ะ นี้เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้ตัวละห้าสิบค่ะ
ทั้งหมดนี่ร้อยยี่ร้อยสิบบาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเนี่ยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะอู้
โอ้ยระวังตกนะคะ
ค่ะ
โชคดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ
แม่อยู่เปล่า
เออ คุณคือใครเหรอคะ เออ
ไม่ต้องรู้จักหรอก ทำอะไรเราอะ
อืม
ขายของเหรอ
ค่ะ
ได้เงินมาเท่าไหร่
อืม สองร้อยนิดนิดค่ะ
แม่ไม่อยู่บ้านเหรอ
ค่ะ
ไปไหนรู้ป่ะ
ไป เอ่อ ไปต่างจังหวัดค่ะ
ได้เงินมาสองร้อย
เฮ้ย เอาเงินหนูมานะ
เฮ้ย เฮียจะไปคืนเงินหนูได้ไงแม่หนูอะติดเงินเฮียอยู่ห้าแสน
เอาก็มันเงินแม่ก็เงินแม่นี่เงินหนูนะ หนูหาเองนะ
เฮียไม่สนใจหรอก
เอาเงินหนูมาโอ๊ย
ไปเลยนะไม่ต้องมายุ่งกับเฮีย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
มาจากไหนเนี่ย
โอ๊ยแม่
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
แม่
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะ
แม่ แม่
มีปัญหาใช่ไหม
โอ๊ย
นี่
มีปัญหา
แม่โอ๊ย
อย่าทำอะไรลูกฉันนะอย่า
มีปัญหาใช่ไหม มีปัญหาใช่ไหมฮะ มีปัญหาใช่ไหม มีปัญหาใช่ไหมมีปัญหาใช่ไหมมี มีปัญหาใช่ไหมมีปัญหาใช่ไหมฮะ บอกไว้ก่อนเลยนะ บอกไว้ก่อนเลยนะว่าอย่ามาซ่ากับฉัน
เฮ้ยทำไมแม่หนูเนี่ย
จำไว้ดี ติดอยู่ห้า
แม่ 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 แม่
มันเอาเงินหนูไปอะลูกมันเอาเงินหนูไปไม่ใช่เหรอ
แม่ แม่ใจเย็นๆแม่ไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่เป็นไร
ก็มันเอาเงินหนูไปอะ
ไม่เป็นไรแม่
มันจะเป็นอะไรมันจะไม่เป็นอะไรได้ยังไงล่ะลูก
แม่ใจเย็นๆก่อนนะแม่มานั่ง
กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
แม่มานั่งก่อน
คอยดูนะ
แม่ แม่มานั่งก่อน แม่ใจเย็นๆ แม่ใจเย็นๆนะ
เป็นไรไหมลูก
ไม่เป็นอะไรค่ะ
โอ้ย
แม่แม่เป็นอะไรไหม
เจ็บลูกโอ้ย รุนแรงมากเลยนะเนี่ย
ทีหลังแม่อย่าเล่นการพนันอีกนะ
ไม่เล่นแล้วลูกเข็ด โชคลาภเห็นเห็นกับโชคลาภแล้วลูก
หนูว่านะแม่ไปทำงานเหมือนพนักงานปกติทั่วไปเถอะ สุจริตด้วย ไม่ผิดกฎหมายด้วยค่ะแม่ พนันมันผิดกฎหมาย เพราะว่าเรายิ่งเล่นมันก็จะยิ่งสร้างหนี้
อืมทำให้ลูกเต้าเดือดร้อนไปด้วยเลยลูก
เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูช่วยทำงานใช้หนี้นะแม่
จ้า
แม่เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
จริงๆนะ เจ็บนะลูกโอ้ย เออไม่มีใครรวยเพราะการพนันเลยนะลูกมีแต่จนลงจนลงแบบเราเนี่ย ทำมาหากินสุจริตดีกันเนาะ
แม่ไหวไหม
เข้าบ้านดีกว่าไป
เดี๋ยวหนูไปทายาให้แม่นะ
อืมอืม โอ้ย ดวงหนอดวง การพนันเป็นเหตุจริงๆเลยทำลูกเต้าเดือดร้อน
การพนันไม่มีได้มีแต่เสีย สุดท้ายหมดตัวเพราะการพนัน